แฟนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลายร้อยคนมายืนรอบริเวณรถโดยสารประจำทีมด้านข้างยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์นะครับ เพื่อขอลายเซ็นและก็ขอรอถ่ายรูปทีมตบลูกยางสาวไทยหลังจบเกมที่พบกับมองโกเลียครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันในรอบแรกนัดสุดท้ายสาย เอ นะครับ ทีมชาติไทยลงสนามชุดสีดำ นัดแรกในทีมชาติไทยแพ้คาซัคสถานมา หนึ่งต่อสาม เซตนะครับนัดที่สองไทยชนะออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซต วันนี้ลงสนามพบกับมองโกเลียที่แพ้มา สอง นัดรวดครับ เกมนี้ไทยส่งวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์หรือว่ากัปตันกิฟนะครับ ปิยนุชแป้นน้อย ทัดดาวนึกแจ้ง ออนุมาสิทธิลักษณ์ ถาประภัยพันธ์ชัยศรี และนุสราต้อมคำลงสนามครับ เริ่มเกมไทยได้โอกาสก่อนจากจังหวะขึ้นตบของทัดดาวนึกแจ้ง แต่ลูกออกเส้นหลังไปนิดเดียวนะครับ ทำให้มองโกเลียขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ คะแนน จากนั้นจอมตบประจำทีมอย่างออนอุมาสิทธิลักษณ์ก็ตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง คะแนน ทว่าเกมของไทยไหลลื่นกว่า เอาชนะไปก่อนในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อสิบสอง เซตที่สอง ทีมนักตบลูกยางสาวไทยยังอาศัยความเหนือชั้นนะครับ ต้อนชนะไปอีก ยี่สิบห้าต่อเก้า เซตที่สาม ไทยโชว์ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่อง เก็บเซตได้อีก ยี่สิบห้าต่อห้า ทำให้ไทยเอาชนะมองโกเลีย สาม เซตรวดเก็บชัยชนะเป็นนัดที่สอง ผ่านเข้ารอบสองไปพบกับญี่ปุ่นในวันนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาตรงที่ยิมเนเซียมชาติชายฮอจังหวัดนครราชสีมาครับ ด้านโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรและกัปตันกิฟวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์กล่าวว่าวันนี้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี ส่วนในรอบต่อไปที่จะพบกับญี่ปุ่น จะตั้งใจทำผลงานอย่างเต็มที่ครับ
ครับสำหรับเกมการเล่นที่จะเราจะพบกับทีมญี่ปุ่นนะครับเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าทีมญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งในเอเชียแล้วก็ในโลกด้วยนะครับซึ่งในปีนี้เราก็เจอทีมญี่ปุ่นมาแล้วสองครั้งเราก็ยังไม่สามารถที่เอาชนะเขาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนักกีฬาทุกคนก็ ตั้งใจนะครับที่จะพยายามเอาชนะให้ได้แล้วก็ทีมสตาฟโค้ชทุกคนก็ให้การช่วยเหลือเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องของการให้ข้อมูลแล้วก็มอบแผนการเล่นที่จะพยายามเอาชนะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการในการเล่นในในในแต่ละแต้มเนี่ยถือว่าสำคัญทุกตำแหน่งของญี่ปุ่นเล่นเนี่ยเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าใครลงเล่นบ้างแต่เราคิดว่าเขาคงจัดผู้เล่นสำคัญสำคัญและผู้เล่นที่ดีที่สุดมาเล่นกับเราคงไม่ใช่งานง่ายที่เราจะเอาชนะเขาได้หรือไม่ใช่ง่ายที่เราจะเอาชนะเขาได้แต่ละแต้มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมเชื่อว่าทุกคนก็จะพยายามที่จะเอาชนะให้ได้เต็มที่ในในทุกๆเกมนะครับ
ก็วันนี้ทางสตาฟโค้ชก็ ให้เราสู้เต็มที่นะคะ แล้วก็ให้ซ้อมเน้นซ้อมทีมเราที่จะเจอกับญี่ปุ่นด้วยในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นัดต่อไปเจอกับญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องทำการบ้านค่อนข้างหนักก็คือเราต้องมาดูข้อผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็จะใช้วิธีไหนที่จะเล่นกับเขาอะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ด้านบอยปกรณ์ดารานักแสดงชื่อดังที่ออนอุมาสิทธิลักษณ์มือตบประจำทีมชื่นชอบเป็นอย่างมากได้ส่งคลิปมาให้ออนอุมาที่มีอาการบาดเจ็บข้อมือขวาและให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยครับ
สวัสดีครับน้องออนก็ได้ข่าวว่าน้องออนเอ่อบาดเจ็บที่มือนะครับ ก็ยังไงขอให้หายไวครับผมส่วนที่แข่งวันนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไว้ชนะใหม่นัดหน้าได้นะครับ ก็ยังไงขอแสดงความยินดีที่ได้ไปวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกด้วยนะครับ ผมยินดีด้วยนะครับอ่ะมีวันใหม่เข้ามาวันใหม่บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายแล้ว จุ๊บหน่อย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  จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เออ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเหรอให้นั่งบ๊ายบายนี่บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ส่วนออนอุมาเปิดเผยกับทีมข่าวทีสปอร์ตด้วยท่าทีที่เคอะเขินนะครับหลังจากที่ได้ดูคลิปของบอยปกรณ์และก็ขอบคุณบอยปกรณ์มากนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้แต่อยากจะให้มาเชียร์ด้วยตัวเองที่สนามมากกว่าครับ
ต้องทีมตรงธงชาติเลย บอยปกรณ์หน่อย ไปครับยังไงบ้างครับเห็นคลิปของพี่บอยปกรณ์หรือยัง
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็แบบว่ายังไงคะเขาเรียกว่าเหมือนกับเซอร์ไพรส์มากกว่าหนูคิดว่าไม่คิดว่าพี่บอยจะอัดคลิปแล้วก็ส่งมาให้ค่ะ ก็คิดว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งให้หนูนะคะ เพราะว่าแกบอกว่าแขนจะได้หายเจ็บเร็วๆตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วอะค่ะ
ส่วนตัวแล้วชื่นชอบบอยปกรณ์เป็นพิเศษด้วยหรือเปล่า
<laughs> ก็ชอบค่ะ แกน่ารักดีค่ะ เป็นกันเองดีค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงบอยปกรณ์ไหม
ก็อยากให้มาชมมาเชียร์ที่ขอบสนามอะค่ะ ถ้ามีเวลาหนูคิดว่าหนูรู้ว่าพี่เขาคงยุ่งค่ะ ไม่มีเวลาแต่ว่าถ้าเกิดมีเวลาอยากให้มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยอะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ส่วนวันนี้นะครับอย่าลืมติดตามคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์และทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณัฐชัย เลาหบุตรและสุรพัฒน์จารุมณีส่งตรงจากจังหวัดนครราชสีมาครับ